สวัสดีจ้า มื้อนี้อาอิ๋งก็ได้มาทำความสะอาดเนาะจ้า สวนแห่งนี้ สวนหม่องนี้จ้า กะฮกหลายหลายเบิ่งจ้านี่ ว่าสิรื้อใหม่ รื้อใหม่เนาะจ้า ปลูกต้นกล้วยใหม่ มาตัดออก มื้อนั้นก็ได้มาเฮ็ดมื้อหนึ่งแล้วจ้า มื้อก่อนนี่ล่ะ สองสามมื้อเนาะจ้านี่ ก็เว้นไปสองมื้อ ก็เลยมาเฮ็ดอีกมื้อจ้า ก็เลยพาเพื่อนๆมาชมนำกันเนาะจ้า นี่ อยู่ตรงป่าสวนยางค่ะ นี่ สละอินโดเนาะจ้า นี่ก็ตั้งแต่ปลูกก็ 1 ปี 1 ปีเศษๆเนาะจ้า ก็บ่ได้ดูแลอิหยังเลยค่ะ ก็ต้นใหญ่งามประมาณแค่นี้ละจ้า รู้สึกว่าจะเพียงคอ เพียงคอของอาอิ๋งเนาะจ้า ก็ถือว่าสูงพอสมควรเนาะจ้า มื้อนี้ ป่าสวนยาง หม่องนั้นก็ต้นบักม่วง ต้นบักม่วงที่ได้ขายผลผลิตไปเนาะจ้า บักม่วงเขียวเสวยค่ะ ก็ยังเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วพุ้นล่ะ ค่อยสิได้มาทำความสะอาดอีกทีหนึ่งจ้า ฮก ฮกหลาย ฮกแท้ๆจ้า พ่อบ้านก็ยากอยู่สวนอยู่โคกอยู่นาจ้า ตอนแรกก็ไปเฮ็ดซอยกันอยู่โคกอยู่นาจ้า เตรียมปลูกพืชผักต่างๆเนาะจ้า ทีนี้มาพอมามองเห็นทางนี้ก็ฮกหลายจ้า หาเทื่ออยากปลูกพืชผักสวนครัวเนาะจ้า ไว้ถ้าอยู่ได้กิน เหลือกินก็จั่งค่อยขาย ก็เลยมามองๆว่ามันมีน้ำ มันมีแหล่งน้ำ อยู่ตรงนานี่ก็คือเฮาบ่ทันได้มีแหล่งน้ำที่ถาวร ก็คือใช้น้ำในบ่อสระอยู่ หลังจากตกฤดูแล้งจัดก็บ่มีน้ำหด ก็ตรงนี้ก็มีได้มาเจาะบาดาลเนาะจ้า ตรงนี้ก็เลยได้มาเจาะน้ำบาดาล เฮ็ดแหล่งน้ำใต้ดินเนาะจ้า บ่อน้ำใต้ดินค่ะ ก็เลยคิดว่าสิใช้พื้นที่แถวนี้ให้เกิดประโยชน์หลายกว่านี้กว่าเก่าจ้า เฮาก็ปลูกต้นไม้ต้นไหลทิ้งๆขว้างๆไว้เนาะจ้า นี่ก็มีต้นสละอินโดอยู่ประมาณสี่ห้าต้นจ้า แล้วก็มีต้นยาง ต้นยางเนาะค่ะ แล้วก็อินทผลัมค่ะ เป็นระยะระยะ มีต้นบักม่วงค่ะ มีต้นไผ่ค่ะ ต้นบักพร้าวกะ นี่ มีต้นบักนาวอยู่ต้นหนึ่งค่ะ กะได้มาเห็นต้นบักนาวต้นนี้ละจ้า บ่ได้มาเบิ่งเพิ่นจักเทื่อ เพิ่นกะมาเห็นเพิ่นเป็นหน่วย บ่ได้มาเบิ่งอีหลีจ้า เบิ่งดูจ้า นี่ มาเห็นเพิ่นเป็นหน่วย หน่วยหล่น หล่นลงมา นี่ สองสามหน่วยเลย นี่เห็นปะ นี่ เพิ่นหล่นเนาะค่ะ นี่มาเห็นบักนาว ก็เลยมาทำความสะอาดซั้นเด้ค่ะ ก็เลยมาคิด เอ๊ะ มาทำความสะอาดที่ตรงนี้ให้เกิดประโยชน์ดีกว่า ต้นกล้วยนี่ เดี๋ยวมาเบิ่งค่ะ มาเบิ่งต้นกล้วยค่ะ นี่ ต้นกล้วยนี่กะเบิ่งดูจ้ะ บ่ได้ดูแล บ่ได้พัก บ่ได้เพียรเนาะจ้ะ กะเกิดเต็มกะบ่ได้ผลผลิตดีเท่าที่ควรเนาะจ้ะ ก็เลยนะ เป็นเครือก็เครือน้อยๆ เบิ่งดูจ้ะนี่ เพราะว่าขาดการดูแลเนาะจ้ะ ปลูกอิหยังกะซ่างจ้ะ นี่แหละ ถ้าขาดการดูแลกะสิบ่ให้ผลผลิตดีเนาะจ้ะ ตรงนั้นกะสิมีบ่อน้ำ มีบ่อน้ำหั้นนี่กะได้มาเจาะน้ำบาดาล แล้วกะมีแหล่งน้ำจากสระตรงนี้ค่ะ นี่แหละ ก็เลยสิมาใช้พื้นที่นี้เป็นเกิดประโยชน์เนาะจ้ะ นี่สระน้ำ มีบ่อสระอยู่บ่อหนึ่ง น้ำกะหลายเติบเต็มสระอยู่จ้า นี่แหละ ก็เลยอยากใช้พื้นที่นี่ให้เป็นประโยชน์เนาะจ้ะ มาดูแลหั้นนี่ล่ะ เดี๋ยวก็สิได้ถ่ายคลิป YouTube พร้อมเนาะจ้า เพราะว่านี่สิได้แปลงใหม่นี่ บอกพ่อบ้านคือกันเนี่ย คือเฮ็ดให้มันเลี้ยง แต่ก่อนน่ะเคยเลี้ยงปลาดุกจ้า เลี้ยงปลาดุกอยู่บ่อตรงนี้จ้า กะละหลายปีแล้วจ้า บ่ได้เฮ็ดเนาะ งานทางโคกทางนาน่ะมันหลายจ้า อาอิงกะเย็บผ้าเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งเนาะจ้า ก็คือเฮ็ดพวกนี้ก็เป็นอาชีพเสริมในการปลูกพืชผักสวนครัว เหลือจากนั้นก็คือจั่งค่อยขายนะคะ เหลืออยู่เหลือกินก็จั่งค่อยขาย ก็เลยมาทำความสะอาดมื้อนี้เนาะจ้า เดี๋ยวไปกินข้าวกินน้ำนำกันจ้า ไปกินข้าวกินน้ำนำกันจ้า มื้อนี้เอาข้าวมาพร้อม ไปเบิ่งก่อนจ้าว่ามีอิหยังอยู่ มีอิหยังกินแด่เนาะจ้า มื้อนี้เนาะ ไปกันเลยจ้า เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยเนาะจ้าว่ามีอิหยังแด่หั้นนี่ อันนี้ก็คือน้ำ น้ำกินน้ำดื่ม บ่ค่อยมักกินน้ำแข็งค่ะ อากาศก็เริ่มเย็นๆ นิดนึงแล้วเนาะจ้า ก็เลยพกเป็นขวดมาเนาะจ้า อันนี้บักพร้าว แต่บักพร้าวเมื่อเช้านี่พากินน้ำเนาะจ้า อันนี้คืออิหยัง อันนี้คือบักฟักเชื่อม ฟักเชื่อมค่ะ แช่ตู้เย็นไว้ เวลาอยากกินของหวานก็ฟักแช่อิ่มค่ะ เย็นๆ นะคะ ได้อิหยังแด่ เดี๋ยวเอามาเบิ่งกันนะ โอ้ย เฮ็ดข้าวผัดมานำจ้ะ เฮ็ดข้าวผัด เฮ็ดข้าวผัด แล้วก็มีแตงค่ะ มีแตงมากินกับข้าวผัดนะจ๊ะ มาค่ะนี่ มา เดี๋ยวมากินข้าวนำกันเนาะจ้ะเนาะ กินข้าวด้วยกันค่ะ กินไม่หมดพอละ ค่ะ กินข้าวอิ่มแล้วนะคะ พักผ่อนเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆ มาดูแลต้นมะนาวต้นนี้ก่อนนะคะ ลูกโหวเลยจ้า บ่มีฝุ่นบ่มีปุ๋ยใดๆ ทั้งสิ้นเลยจ้า นี่ เบิ่งเป็นกิ่งเล็กๆ กิ่งฝอยๆ เต็มต้นเลยจ้า เดี๋ยวเฮาก็สิมาตัดแต่งกิ่งเนาะจ้า วิธีการดูแลต้นบักนาวให้ออกลูกดกค่ะ สิได้ให้ผลผลิตดีๆ จักหน่อยเนาะจ้า เบิ่งดู กิ่งเล็กๆ น้อยๆ ฝอยๆ เยอะ เยอะ จัดเยอะเป็นพิเศษเลยจ้า เดี๋ยวเฮาก็สิให้มันเหลือแต่กิ่งใหญ่ๆ กิ่งใหญ่ๆ ตั้งๆ ไปพุ้นเนาะจ้าเนาะ ค่ะ เดี๋ยวมาตัดแต่งกิ่งบักนาวกันเลยเนาะจ้า แล้วก็สิได้เอากล้วย นี่ ก็สิได้มาเอาต้นกล้วยนี่แหละ เป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ยพืชสด เป็นปุ๋ยจุลินทรีย์ตัวหนึ่งเนาะจ้า เดี๋ยว รู้สึกจะค่ำแล้วนะคะ ดายหญ้าถางหญ้าก็ยังไม่เสร็จเลยนะคะ ภารกิจของอาอิงค่ะ ในสวนนี้นะคะ ก็ได้แต่ตัดแต่งกิ่งมะนาวนะคะ ค่ะ ก็หลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เอา ต้นกล้วยหน่อกล้วยนะคะ มาทำเป็นปุ๋ย พืชสดนะคะ เราหมักในตัวเลยนะคะ กล้วยนี้ได้มีจุลินทรีย์และธาตุสูงนะคะ ก็ทำแบบง่ายๆ แบบบ้านๆ แบบโบราณสมัยคุณตาคุณยายคุณพ่อนะคะ พาทำแบบนี้แหละค่ะ เวลาตัดต้นกล้วยก็จะชอบเอามาใส่ต้นมะนาว ต้นขนุนนะคะ สมัยโบราณจะ เป็นลักษณะนี้นะคะค่ะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อิงด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจสร้างคลิปต่อไปจ้า เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขอ